เอาอีกแล้วครับ Apple ทำพิษอีกแล้วครับ เคยมีปัญหาเรื่องของ Apple ออกชิปตัวใหม่อย่าง M2 มา แล้วก็มีปัญหาว่า SSD ที่ใช้ใน M2 ตัวนั้นเนี่ยมี speed ช้ากว่ารุ่นเก่าอย่าง M1 วันนี้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแล้วครับ เพราะว่า M2 Pro ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ SSD ก็ช้าลงอีกแล้วครับท่าน จำกันได้ไหมฮะ สมัยก่อนตอนประมาณปีที่แล้ว มันมีปัญหาตอนที่ Apple เปิดตัว MacBook Pro ที่ใส่ชิปตัวใหม่ M2 นะฮะ ตอนนั้นก็ถูกเอาไปเปรียบเทียบกับตัว M1 ว่า SSD ที่ใส่เข้ามาเนี่ย มันมีความเร็วในการอ่านและเขียนช้าลงกว่าเดิมนะฮะ ช้าลงกว่าเดิมเยอะเลย โดยเฉพาะตัวที่เป็น 256 กิก แต่ตอนนั้นน่ะก็เหมือนมีคนออกมาพวกสาวก Apple เนาะก็ออกมาแก้เขินบอกว่าคุณก็ไปซื้อ 512 กิกดิ 512 กิกเขายังจับ RAID อยู่ ยังจับ RAID memory อยู่ มันก็ speed ไม่ค่อยตก ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ จริงๆ คือ Apple เหมือนพยายามที่จะลดต้นทุน โดยที่เคยใช้ ชิป memory เนี่ยที่เป็น SSD นะครับ คือ Apple ไม่ได้ใช้ SSD จากยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งที่เป็นแผ่น NVMe มาเสียบ แต่ Apple เนี่ยออกแบบเมนบอร์ดแล้วก็เอา SSD ไปฝังบนเมนบอร์ดเองเลย เพราะฉะนั้นเวลาเขาเลือกเขาเลือกเป็นเม็ด memory มาเลยนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ย Apple ก็เปลี่ยนแผนไงอยากจะลดต้นทุน ก็ลดเหลือ memory ก้อนเดียวพอ จากเดิมเคยเป็น 2 ก้อนแล้วจับ RAID เวลาจับ RAID มันต้องมี chipset ที่ควบคุมการทำ RAID ใช่ไหมฮะทำให้ memory 2ก้อนมันวิ่งความเร็วพร้อมกัน แล้วก็หารข้อมูลกันคนละครึ่ง มันต้องมีชิปตัวหนึ่งที่คอยแบ่งข้อมูลให้ มันถึงจะทำได้เร็ว การที่เขาลดลงเหลือก้อนเดียวเนี่ยจริงๆ memory ก้อนเดียวเนี่ยราคาต้นทุนสูงกว่านะครับ แต่พอใช้ก้อนเดียวปุ๊บเนี่ยมันไม่ต้องมี ตัว bridge ที่จะเชื่อม2 memory เข้าหากัน ไม่ต้องมี chipset ที่ควบคุม RAID มันก็ทำให้ต้นทุนในการผลิตเฉลี่ยลดลงนะครับ ก็ผ่านมาได้นะ Apple ผ่านช่วงนั้นมาได้ เพราะว่าไม่ค่อยดราม่าเยอะนักสักเท่าไหร่ แต่รอบนี้ครับ จำได้ไหมเมื่อไม่นานมานี้เขาเปิด M2 Pro ไป M2 Pro เนี่ยมาอีกแล้วครับนะฮะ ตอนนี้นะครับ M2 Pro เนี่ยฮะหรือว่าตัว Mac mini ที่เป็น M2 ตัวใหม่เนี่ย SSD ช้าลงอีกแล้วนะฮะ มีช่องหนึ่งที่ชื่อว่า Brandon Geekabit เขาไปเอา Mac mini ที่เป็นชิป M2 256 กิก มาใช้โปรแกรม Blackmagic Disk Speed นะฮะทดสอบออกมา ได้ความเร็วอ่านเขียนของ SSD ได้แค่ 1,500 เมก ฮะ ทำไมมันน้อยลง <laughs> น้อยลงกว่า Mac mini รุ่น M1 คือน้อยลงเกือบครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ เกือบ 50% เลย นะฮะ หลักการเดียวกันครับ เขาบอกว่าสาเหตุมาจากเรื่องเดียวกันคือลดก้อนชิปเหลือก้อนเดียวอีกแล้ว แล้ว M2 Pro ใน MacBook Pro นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นความจุ 512 กิกด้วย ปกติ 512 กิกไม่มีปัญหา ใช่ไหมฮะ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ย 512 กิกก็โดนด้วยครับ เพราะว่าทดสอบการอ่านเขียนนะครับด้วย 9to5Mac นะครับ ได้ 2,973 เมกะบิต และ 3,154 ซึ่งช้ากว่า MacBook Pro ที่เป็น M1 Pro โอ้โห ใครใช้ M1 Pro ตอนนี้นะ ยืดอกเลย ยืดอกเลย เร็วกว่า เร็วกว่า <laughs> เร็วกว่าเฉพาะการเขียนข้อมูลนะ แต่ชิปนะมันประมวลผลเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับ ตัว M1 Pro เนี่ยเขียนได้ อ่านได้ 4,900 เขียนได้ 3,900 M2 Pro ตัวใหม่ อ่านได้ 2,900 เขียนได้ 3,100 เอ๊ะ เดี๋ยว อันไหนเขียนและอ่าน อ่าน 2,900 เองอะ น้อยลงมาก น้อยลงมาถึง 39% เลยทีเดียวนะฮะ ต้องรอดูว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาถึงระดับดราม่าเลยหรือไม่นะครับ เพราะว่า Apple เนี่ยเป็นบริษัทที่แน่วแน่อยู่แล้ว เวลาเขาเปลี่ยนโครงสร้าง เปลี่ยนวิธีการสร้าง เปลี่ยนวิธีการ supply เขาจะใจแข็งมาก ต่อให้มีคนบ่น มีคนว่าเขาแค่ไหนก็ช่าง เขาก็จะยืนยันอยู่อย่างนั้น แล้วเขาก็จะปล่อยไป คือบางทีเนี่ยเรื่องนี้อาจจะไม่โด่งดัง อาจจะไม่ดราม่าอะไรมาก เพราะว่าความเร็วของชิป M2 กับ M2 Pro มันอาจจะแรงมากๆ จนกระทั่งการเขียนข้อมูลเนี่ยมันอาจจะไปซ่อนอยู่เบื้องหลัง ไปถ่วงเวลาอยู่ข้างหลัง แล้วคนก็ไม่รู้สึกอะไรว่ามันช้านะฮะ มันเถียงกันไปได้ ไปมาไปมาได้ เพราะว่า สาวก Apple ก็จะบอกว่า คุณจะไปแคร์อะไรกับเรื่องการอ่านเขียน ในเมื่องานที่คุณทำเนี่ยมันเสร็จเร็วกว่าเดิม มันจะอ่านและเขียนช้าลง คุณจะแคร์อะไร คุณแคร์ดีกว่าว่าคุณจะเสร็จเร็วกว่าเดิมหรือไม่ ซึ่งถ้าเจอแบบนี้ก็เถียงไม่ออกใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นสาวก Apple ผมก็คิดว่าในแต่ละรายละเอียดเนี่ยมันควรจะดีไงถูกไหม คือการอ่านและเขียนนะถ้าคุณทำให้มันเท่ารุ่นเก่า ไม่ต้องดีกว่ารุ่นเก่าด้วยนะ คุณทำได้แค่เท่ารุ่นเก่าเนี่ย คุณก็ไม่ลำบากแล้วอะนะ มันอาจจะเป็นประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ล้ำหน้าโชว์